ช้างฟุตบอลโมเมนต์ข้อบอลข้อช้างข้อเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ แบ็คโคตรบุกคู่ต่อสู้ขนลุกเกรียวกราวในยุคปัจจุบันอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม sub อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ สิบ เตโอแอนนองเดสจากเอซีมิลานส่งเข้าประกวด นี่คือหนึ่งในแบ็กซ้ายระดับท็อปของโลกหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของเซเรียอาณเวลานี้และนี่เป็นสมบัติอันล้ำค่าของปีศาจแดงดำแม้ว่าตัวเขาจะถือว่าเป็นฟูลแบ็กที่ค่อนข้างสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรแต่ทว่า skill เกมรุกของพี่แกนะครับกลับครบเครื่องไล่ตั้งแต่การเลี้ยงบอลไปถึงกระชากบอลเจ้าตัวมีสถิติเป็นกองหลังที่ลากบอลหนีคู่แข่งมากสุดในเซเรียอาซีซั่นที่ผ่านมาด้วยจำนวนถึง เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งและหากนับผลงานในเกมลีกสองซีซั่นล่าสุดรวม สี่สิบสอง นัดนะครับเตโอแอนนองเดสทำไปแล้ว แปด ประตูกับ เก้า แอสซิสต์ทำได้ดีทั้งการจ่ายและการสร้างสรรค์โอกาสโดยเฉพาะการยิงที่ต้องบอกเลยนะครับว่าคนคนนี้จบสกอร์ดีใช้ได้คมจัดขนาดที่ว่าแฟนมิลานแซวว่าตอนนี้เขาเป็นกองหน้าไปแล้วไม่เชื่อไปลองหาคลิปใน YouTube ดูได้เลยครับสำหรับแบ็กซ้ายอนาคตโคตรไกลคนนี้ อันดับ เก้า โรบินโกเซนจากอตาลันตาส่งเข้าประกวดถือว่าแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในศึกยูโรหนล่าสุดโดยเฉพาะนัดที่พาเยอรมันชนะโปรตุเกสไป สี่ ประตูต่อสองเกมนั้นโกเซนทำผลงานรับ Man of the Match ทำเกมรับฝอยทองแตกกระเจิงโดยตำแหน่งหลักของโกเซนนะครับนั่นคือวิงแบ็กซ้ายมีจุดเด่นเรื่องของการสอดตามช่องมาทำประตูหรือแอสซิสต์พี่แกทำได้ทุกทางยิงเลียดวอลเล่จ่ายเลียดจ่ายครอสทำได้หมดทุกอย่างนับตั้งแต่ซีซั่นที่ผ่านมาเริ่มต้นขึ้นนะครับผมโกเซนได้ลงสนามในเซเรียอายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรรวมกันทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด นัดทำไป สิบห้า ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์เรียกว่าสถิติพี่แกก็เรียกว่าปีกดีๆนี่แหละครับแม่งไม่ใช่กองหลังเลย อันดับที่ แปด ลุคชอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งเข้าประกวดย้อนเวลาไปในช่วงต้นปีถึงกลางปีที่ผ่านมานะครับชอในตอนนั้นถึงกับถูกยกให้เป็นหนึ่งในแบ็คที่ฟอร์มดีที่สุดในโลกหากนับตั้งแต่ช่วง สิบห้า นัดหลังสุดของพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้วจนถึง หก นัดยูโรหนล่าสุดรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เกมนะครับพี่ชอมีเกมรุกที่โคตรสะเดาทำไป สอง ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์หรือเฉลี่ยมีส่วนร่วมกับประตูเกือบทุกๆสองนัดพาแมนยูไปถึงนัดชิงยูโรปาและก็พาทีมชาติอังกฤษไปถึงนัดชิงยูโรแม้จะไม่มีถ้วยใดๆติดมือแต่มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในช่วงที่พีคสุดในอาชีพของเขาติดทีมยอดเยี่ยม พี เอฟ เอ ซีซั่นล่าสุดเป็นกองหลังที่มีจำนวนการสร้างสรรค์โอกาสต่อเกมมากสุดในพรีเมียร์ลีกน่าเสียดายตรงที่พี่ชอนะครับไม่สามารถรักษาฟอร์มจัดจ้านแบบนี้ได้ในซีซั่นนี้ไม่งั้นคงได้อันดับที่สูงกว่านี้ไปแล้วล่ะพี่ชอเอ๋ยอันดับที่ เจ็ด ขอมาทีเดียว สาม คนเบนชิเวล ริสเจมและมาร์กอส อลองโซจากเชลซีส่งเข้าประกวดเหตุผลที่เลือกมา สาม คนไม่ยากเลยครับเพราะว่าวินาทีนี้เชลซีเป็นสโมสรที่มีแนวรับทำประตูเก่งที่สุดในโลกและ สาม คนดังกล่าวก็คือแนวรับที่มี skill เกมรุกเด่นที่สุดในทีมแบบพอๆกันทั้งหมดไล่ตั้งแต่ชิเวลวิงแบ็กซ้ายที่ในซีซั่นนี้โฉกยิงเกมในพรีเมียร์ลีกแบบ สาม นัดติดมาแล้วพร้อมกับมีสถิติการทำประตูต่อเกมมากเป็นอันดับ สี่ ของลีกและก็มีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนโอกาสยิงเป็นประตูดีเป็นอันดับ สี่ ของลีกด้วยถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เรียกได้ว่าสถิติซีซั่นนี้ของพี่แกนะครับดีกว่ากองหน้าธรรมชาติในลีกซะอีก ขณะที่รีสเจมเองก็เวอร์กว่าครับนำดาวซัลโวในซีซั่นนี้ของเชลซีมีสถิติทำประตูต่อเกมมากเป็นรองแค่ซาร่าในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้มีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนโอกาสยิงเป็นประตูดีเป็นอันดับสามของลีกเรียกได้ว่าเขาโชว์ให้โลกเห็นอย่างเต็มตาเป็นที่เรียบร้อยกับทักษะเกมรุกของเขาในซีซั่นนี้ในขณะที่มาร์กอสอลองโซแทบไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าพี่แกโชว์ให้เราเห็นมาหลายปีถึง skill เกมรุกของเขาและก็ยังทำได้ดีอยู่เหมือนเดิมเขาเป็นผู้ชายที่มีค่าเฉลี่ยการทำประตูต่อเกมดีที่สุดในประวัติศาสตร์แนวรับของเชลซีหลายๆประตูของเขาน่าจะทำให้เคยให้คุณอุทานว่าคมสัตว์และเย็ดเข้กันมาแล้วเพราะฉายาที่ว่ากองหน้าที่มาเล่นเป็นวิงแบ็กไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ อันดับที่หกแอนดี้โรเบอร์สันสโมสรลิเวอร์พูลส่งเข้าประกวดนี่คือหนึ่งในแบ็กตัวอย่างที่เล่นได้โคตรดีและสมดุลทั้งเกมรุกและรับแม้ผลงานในซีซั่นนี้ของร็อบโบอาจจะยังไม่เปรี้ยงแต่ถ้าหากจะพูดถึงคำว่ายอดแบ็กจอมบุกของยุคนี้ยังไงก็สมควรติดในอันดับนี้เพราะหากดูสถิติของโรเบอร์สันในพรีเมียร์ลีกสามซีซั่นหลังสุดนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างสม่ำเสมอเจ็ดสิบเจ็ดนัดทำไปสามประตูกับยี่สิบเอ็ดแอสซิสต์มีค่าเฉลี่ยการสร้างสรรค์โอกาสเกือบสองครั้งต่อเกมจุดเด่นเกมรุกพี่แกแน่นอนแหละครับนั่นคือการ cross บอลเติมสุดลงสุดลากเลี้ยงบอลได้และก็มีเซนส์บอลที่ดีครับต้องยอมรับว่าแอนดี้โรเบอร์สันเป็นหนึ่งใน key man สำคัญที่ลงเล่นและก็มีฟอร์มอย่างสม่ำเสมอกับลิเวอร์พูลภายใต้การกุมบังเหียนของเจอร์เกนคล็อป อันดับที่ห้าราฟาเอลเกเรโรจากบรูเซียดอร์ทมุนด์ส่งเข้าประกวดวิงแบ็กซ้ายทีมชาติโปรตุเกสมีลายเซ็นหลักคือ skill การเติมเกมทุกรูปแบบไม่ว่าจะสอดเข้าไปยิงหรือจ่ายเขาทำได้ทั้งหมดนี่คือหนึ่งในนักเตะที่มีฟอร์มอย่างสม่ำเสมอที่สุดของทัพเสือเหลืองจูดเบลลิงแฮม wonderkid ชื่อดังของทีมชาติอังกฤษถึงกับเคยปากออกชมว่าเกเรโรเป็นนักเตะที่สร้างความประทับใจกับเขามากที่สุดในทีมซึ่งสถิติส่วนตัวของเกเรโรก็ถือว่าโหดสัตว์ครับผมสี่สิบนัดในบุนเดสลีกาเยอรมันและแชมเปี้ยนส์ลีกนับตั้งแต่ซีซั่นที่ผ่านมาออกสตาร์ทเกเรโรสามารถทำได้ไปเก้าประตูกับสิบเอ็ดแอสซิสต์เรียกได้ว่าพี่แกมีค่าเฉลี่ยไม่ยิงกระจายทุกๆสองนัดพร้อมกับมีโอกาสยิงและสร้างสรรค์โอกาสเฉลี่ยราวๆ หนึ่งจุดห้า ครั้งต่อเกมบอกได้เลยว่าสถิติพี่แกนี่ไม่ต่างอะไรจากผู้เล่นปีกหรือแนวรุกดีๆคนหนึ่งเลยนะครับ อันดับที่สี่อัลฟองโซเดวีจากบาเยิร์นมิวนิกสรรพคุณของแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้นะครับจริงๆเราแทบไม่ต้องสาธยายอะไรอีกต่อไปแล้วเพราะหลายคนคงได้เห็นกันมาแล้วกับคุณสมบัติโคตรพ่อโคตรแม่ speed ทำลายสถิตินักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกาเยอรมันด้วยความเร็วถึง สามสิบหกจุดห้าหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนน้องแกได้รับฉายาว่ารถรันเนอร์ที่มาจากตัวการ์ตูนนกนักวิ่งในลูนิตูนทั้งยังควบคู่มาพอดีกับการ skill การเลี้ยงบอลที่เข้าขั้น top สุดของผู้เล่นแบ็กในโลกปัจจุบันการันตีด้วยสถิติผู้เล่นที่เลี้ยงบอลสำเร็จมากที่สุดในบุนเดสลีกาเยอรมันซีซั่นนี้แบบขนาดว่ามากกว่าอันดับสองถึงสิบเอ็ดครั้งเอาง่ายๆครับเผลอทีพี่แกมีจังหวะโซโล่เลี้ยงบอลหลบ สามสี่ คนไปทำแอสซิสต์หรือประตูให้เราได้เห็นกันเรื่อยๆนี่คือเรื่องปกติส่วนสถิติช่วงหลังของเขานะครับก็ถือว่าใช้ได้ ยี่สิบเจ็ด นัดหลังสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและบุนเดสลีกาเยอรมันเดวีทำได้ถึงหนึ่งประตูกับเจ็ดแอสซิสต์ซีซั่นที่แล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยมลีกสูงสุดเยอรมันและตัวเขานี่แหละครับเป็นว่าที่แบ็กซ้ายที่เขาบอกว่าอาจจะดีที่สุดในอนาคตข้างหน้านี้ อันดับ สาม เจ้าคันเซโลจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเป็นหนึ่งในแบ็คที่มี skill เกมรุกครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายการเลี้ยง skill การครองบอลเปิดบอลทำเกมออกบอลยิงบอลใช้ได้ในเท้าที่ไม่ถนัดการยืนฝั่งซ้ายฝั่งขวารวมไปถึงการหุบมายืนตรงกลางตามแทคติกของเป๊ปกวาร์ดิโอลาพี่แกทำได้ดีทุกอย่างกันเซโลเป็นทุกอย่างและสำหรับหน้าที่ที่แบ็คคนหนึ่งจะทำได้นี่คือแนวรับที่เน้นรุกมากกว่าป้องกันมีดีกรีติดทีมยอดเยี่ยม พี เอฟ เอ ในซีซั่นล่าสุดส่วนสถิตินับตั้งแต่เปิดซีซั่นที่ออกสตาร์ทได้นะครับเขาลงตัวจริงในแชมเปี้ยนส์ลีกและพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด สี่สิบแปด นัดทำ สี่ ประตูกับ แปด แอสซิสต์และในซีซั่นนี้นะครับยังเป็นกองหลังที่มีโอกาสยิงมากสุดในลีกไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนที่เล่นเกมแฟนตาซี จี จี เขาชอบใส่เข้าทีมกันนะคนนี้อ่ะ อันดับที่สองอัชราฟฮาคิมีจากปารีสแซงต์แชร์แมงหากใครได้ลองเล่นเกมฟีฟ่าออนไลน์ภาคใหม่จะรู้ว่าตัวที่โคตรโกงของปารีสไม่ได้มีแค่สามตัวรุกแต่ยังรวมไปถึงโคตรพ่อโคตรแม่สายบุกคนนี้ด้วยเพราะว่าฮาคิมีทำได้แทบไม่ต่างจากเกมเลยครับทั้งวิ่งโคตรไวกระชากหลบได้สอดมาเติมเกมรุกโคตรดีมีทักษะการยิงที่ดีทั้งขวาและซ้ายจ่ายบอลก็ดีครอสบอลได้เรียกได้ว่ายืนปีกก็เป็นปีกระดับท็อปคนหนึ่งได้เลยแหละครับผลงานเด่นๆของพี่แกสองปีล่าสุดทั้งเซเรียอาและลีกเอิงรวมกัน สี่สิบแปด นัดฮาคิมีทำไป สิบ ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์เรียกได้ว่าแม่งเลขสองหลักทั้งยิงทั้งจ่ายพอมีดีกรีเป็นแบ็คที่สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษมากที่สุดในห้าลีกใหญ่ยุโรปนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาติดทีมยอดเยี่ยมเซเรียอาซีซั่นที่แล้วและถ้าจะให้เราพูดบทสรุปแบบง่ายๆเลยนะครับนั่นคือฮาคิมีเป็นแบ็คสายสปีดที่ฟอร์มดีที่สุดในวินาทีนี้ครับอันดับที่หนึ่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจากลิเวอร์พูลส่งเข้าประกวดนี่คือแบ็คที่มีทักษะการสร้างแอสซิสต์ที่ดีที่สุดในยุคนี้อย่างไม่ต้องสงสัยกับอาวุธทีเด็ดลูกครอสที่ถึงขั้นถูกยกไปเทียบกับเดวิดเบคแฮมและนี่อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้หากน้องสามารถรักษาฟอร์มและพัฒนาฝีเท้าไปเรื่อยๆน้องเทรนต์อาจจะถูกยกให้เป็นแบ็คที่เปิดบอลดีที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็เป็นได้อาโนยังมี skill การจ่ายบอลทั้งการแทงบอลที่ตัดจากริมเส้นได้โคตรดีพร้อมกับ skill การยิงไกลยิงฟรีคิกเปิดมุมอีกพอประมาณบอกเลยว่านี่คือแนวรับที่มีทั้งโอกาสยิงและการสร้างสรรค์โอกาสมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่ผ่านมาและซีซั่นนี้พี่แกยังเป็นผู้นำในเรื่องการสร้างสรรค์โอกาสในหมู่กองหลังอีกด้วยหนึ่งในทีมที่มีเกมรับดีสุดในยุโรปก่อนจะพาลิเวอร์พูลชนะไปแบบชิวๆสองประตูต่อศูนย์และใช่ครับนี่คือแบ็กสายครอสสายจ่ายที่ดีที่สุดในยุคนี้และเป็นแบ็กที่มี skill เกมรุกดีที่สุดในโลกสำหรับเราตอนนี้ครับและนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากดูแลชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะจ๊ะช้างฟุตบอลโมเมนต์ขอบอลขอช้างข้อเดียวกันถึงขอบสนามช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ